รถมันปี 2018 เนี่ย อย่างคันนี้ปี 2018 เนี่ย เซ็งจังเลย จะให้ขายหลักหมื่น อ้าวแฮร์รี่ไปไหนลูก
ลุงเป็นไรทำไมลุงเครียดจัง
ก็ลุงเครียดลุงขายรถไม่ได้เลยเนี่ยแฮร์รี่ช่วยลุงได้ไหม
ไม่ได้
ช่วยได้ใช่ไหม
รถนี้ขาย5,000 บาท
อุ้ย 5,000
<laughs> ไม่ใช่
5,000จะกินอะไรวะเนี่ยเปิดมุ้งมาในขาดทุนแล้วเนี่ยตายแต่ในมุ้งละ แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ยซื้อรถมาก็แพงแล้วจะให้ขายถูกๆเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมราคาหลักหมื่นเนี่ย รถมันปี 2018 เนี่ยอย่างคันนี้ปี 2018 เนี่ย เซ็งจังเลย จะให้ขายหลักหมื่น อ้าวแฮร์รี่ไปไหนลูก สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ เดินหน้าบ้านนี่เหรอ
อะไรนะ
เดินหน้าบ้านเล่นเนี่ย
เดินหน้าบ้านเล่น
ลุงเป็นไรทำไมลุงเครียดจัง
ก็ลุงเครียดลุงขายรถไม่ได้เลยเนี่ยแฮร์รี่ช่วยลุงได้ไหม
ไม่ได้
ช่วยได้ใช่ไหม
ได้
แฮร์รี่บอก FC หน่อยดิว่าเนี่ยรถคันนี้ลุงซื้อมาตั้งแพงนะ ไม่ได้ซื้อมาหลักหมื่น ช่วยขายหน่อยได้ไหมเนี่ยคันนี้นิสสันมาร์ชปี 2018 คันนี้ เนี่ยลุงขายถูกมากเลยลุงขาย ตอนแรกลุงขาย 180,000 ใช่ไหม พอมันเงียบจัด เงียบมากๆตอนนี้ตลาดรถเงียบแล้วลุงก็ปรับราคาลงมาเหลือ 159,000 ตอนนี้ลุงจะปรับอีกละ
ปรับเท่าไหร่
148,000 อ่ะ หนูว่ามันแพงไหม ปี 2018 เลยนะเนี่ย หนูว่าแพงไหม
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่นะ
148,000 แพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงเนาะลดราคานี้เนาะ
ก็พอดี
พอดีพอดีเนาะแต่จริงๆมันน่าจะแพงกว่านี้นะ
ใช่
เพราะว่ามันเจอภาษีไปแล้วก็ซ่อมไปเนี่ยมีคนมาขอซื้อคันนี้ลุงเหมือนกันนะ หนูว่าเป็นไงขายไหม
ขายเท่าไหร่
ก็อยากได้สัก 900,000 อ่ะ หนูว่าแพงไหมมันเป็นรถสปอร์ตนะ
900,000
Toyota MRS เนี่ย เศร้าไม่มีอารมณ์แล้วเนี่ยหนูอ่ะคันนู้นอ่ะก็จะขายเหมือนกันเนี่ยคันเนี้ยดูดิจอดฝุ่นจับหมดแล้วเนี่ย Honda หนูเคยเห็นไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย
เคยเห็น Honda แต่ไม่เคยเห็นแบบนี้
ไม่เคยเห็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ไอเนี้ยหนูยังไม่เกิดเนี่ย มัน30กว่าปีละหนูยังไม่เกิด หนูยังอยู่นู่นหมดเลยเนี่ยอยู่บนฟ้าเนี่ย ยังไม่เกิด <laughs> แล้ววันนี้เป็นไงบ้างอะ
โอเค
ช่วงนี้โอเคไหมเป็นไงเรียนโอเคไหม
โอเค เรียนโอเคแต่งานเยอะมากเลย
งานเยอะมากใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้อยู่มไหนลูก
อยู่ป.5
อ๋ออยู่ป.5 แล้วทำไมสูงจังเนี่ยโอ้ยสูงเรียบเลยเนี่ยดูดิ จะเท่ากันแล้วเนี่ยอยู่ป.5 เอง กินอะไรมาเนี่ยวิตามิน
ไม่ได้กิน
ปลาทู นั่นเดี๋ยวขายคันนี้ได้ซื้อสเต็กให้กินเลยเนี่ย อ่ะหนูบอกเนี่ยบอก FC ดิบอก FC ดิ เนี่ยคันเนี้ยนิสสันมาร์ชปี 2018 อ่ะบอกเลยบอกเลยแล้ว
รถคันนี้
เออ
นิสสัน2018
เราต้องหนักแน่นดิลูกเวลาเราขายของต้องหนักแน่นดิมั่นใจในตัวเองเราต้องเชียร์ให้สุดๆอ่ะ บอกลูกอ่ะ ยกไม้ให้เลยอ่ะยกไม้ให้เลยอ่ะโทษนะ โทษนะลูก เอาเชียร์เลยสุดๆเอา
รถคันนี้ขาย รถคันนี้นิสสัน2018สีฟ้าขาย
148,000
148,000 บาท
อ่ะฮะมันเป็นตัว E ตัวเริ่มต้น เดี๋ยวลุงสัญญาเลยถ้าเกิดว่าขายคันนี้ได้มี FC มาซื้อเงินสดนะขายเงินสดนะ เดี๋ยวลุงจะให้ ค่าเทอมเลย ดีไหม
ค่าเทอม
ค่าเทอมเท่าไหร่
แม่ค่าเทอมเท่าไหร่นะ
ค่าเทอมเท่าไหร่
ค่าเทอมจะไม่ เท่าไหร่อะ
หรือว่าเอาแค่ค่าสเต็ก
ค่าสเต็กอะ
เดี๋ยวให้ค่าเทอมเลยให้ค่าเทอมเทอมหนึ่ง
เทอมหนึ่ง
ให้ค่าเทอมเทอมหนึ่ง อ่ะ ขาดทุนช่างมัน
ค่ะ
โอเคป่ะ อ่ะดิว ให้ค่าเทอมเลยอ่ะ ค่าเทอมก็น่าจะ ไม่ถึงหมื่นหรอก
ใช่
ประมาณ 5-6,000 ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวให้แฮร์รี่ไปถ้าเกิดขายได้นะ แต่ขาดทุนแล้วนะคันนี้ขาดทุนแล้วคันนี้ก็ขายนะแฮร์รี่ รถคุณปู่รถคุณปู่ รถคุณปู่คุณย่าเนี่ย ใครอย่ามาคอมเมนต์นะว่ารถคันนี้ปลูกสาระแหน่ไม่ได้นะมันหาไม่ได้นะ มันปลูกไม่ได้มันขับได้ขี่ได้แต่รถมัน ใช้แก๊สอย่างเดียวเพราะว่าคาบูมันเสียอ่ะแฮร์รี่ขาย 50,000ได้ไหม
50,000
ใช่ ตอนแรกเคยอยากจะได้70,000นะเพราะว่ามันไปต่อภาษีมาแล้วก็ จอดมาประมาณ ไม่แน่ใจนะอยู่ประมาณ 5-6 ปีได้เนี่ยซื้อตั้งแต่ซื้อมาน่ะคือกะซื้อมาเก็บแล้วก็ ซื้อมาแต่ง แต่ไม่มีเวลาละ ไม่มีเวลาขับละไม่มีเวลาเนี่ยเราจอดฝุ่นเกิดเลย อ่ะแฮร์รี่ขาย อ่ะเร็ว เราต้องหนักแน่นขายของอ่ะเร็ว
รถคันสีเขียว
สีเขียว ยี่ห้อมิซู
ยี่ห้อมิซูขาย
แลนเซอร์
เอา
มี รถนี้
รถนี้ขาย 5,000 บาท
อุ้ย 5,000
<laughs>
What
50,000 <laughs> ไม่ใช่
พันจะกินอะไรวะเนี่ย
ขาย 50,000
คือเปิดมุ้งมาในขาดทุนนั่นแหละตายแต่ในมุ้งละ เอาใหม่ มิซูแลนเซอร์
มิซูแลนเซอร์
คันนี้เคาะแล้วขาย
คันนี้เขาละขาย 50,000 บาท
โอเครอดไป จะบอก 5,000 ไม่ได้นะ
<laughs>
คันนี้ขาย 50,000 นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะขายตามสภาพเล่มเอกสารที่โอนครบ นี่ดูทะเบียนกันสวยนะ สวยมาก สวยมากเลยเนี่ยคันนี้ไปแล้วนะแฮร์รี่ไปแล้วไปยะลาแต่เขายังไม่มาเอานะ
อ้าว
แต่คันนี้ก็ขายนะบอกราคาเขายัง เนี่ยคันเนี้ย
ยัง
อ่ะ แต่กระบะอยู่ฝั่งนู้น กระบะนู้นจอดอยู่ฝั่งนู้นฮะคันนี้ก็ว่าจะขายเหมือนกัน Honda p i w เดี๋ยวแต่งให้เสร็จก่อน แต่อยากได้220,000อ่ะ คือราคาทั่วไปเลย แต่ก็คือจะทำให้สวยเลย สีก็จะเก็บให้ใหม่นะครับ แม็กก็ จะทำสีใหม่ ยางก็จะเปลี่ยนใหม่ แล้วกันชนหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ ไฟท้ายก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เครื่องยนต์2,000คันนี้นะฮะ2,000รุ่นเนี้ย2,000แล้วก็สลูปยังใช้ได้ครับ ใช้ได้ปกติเลย อ่ะคันนี้อ่ะขายต่อ บอกเลยบอกเลยเอาเร็ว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 
รถคันนี้สีแดง Honda
พิวุฒพิวุฒ
Honda พิวขายเท่าไหร่
220,000
220,000
เอาต่อใครอยากได้
ใครอยากได้
ทักทายมา
ใครอยากได้ทักทายมานะ
เป็นซับให้เป็นซับ ใครอยากได้ทักทายมา
ใครอยากได้ทักทายมา
เบอร์โทรทิ้งไว้ข้างล่าง
เบอร์โทรทิ้งไว้ข้างล่าง
ตอนนี้ Tee Pattaya ไม่สบาย
ตอนนี้ Tee Pattaya ไม่สบาย
ป่วยหนัก
ป่วยหนัก
เครียด
เครียด
ขายของไม่ได้
ขายของไม่ได้
ลูกค้าต่อเยอะ
ลูกค้าเยอะ
ใครไม่อยากซื้อ
ใครไม่อยากซื้อ
ก็มาซื้อที่
ก็มาซื้อนี่
เสียงดังๆหน่อย
ก็มาซื้อนี่
มีไม่กี่คัน
มีไม่กี่คัน
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
จะไปหารถใหม่
จะไปหารถ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะ